พี่น้องมาพ้อเห็ดเผาะหนัง เกือบแม่นบ่มา สิออกเมือแล้วเด้ ไปลองย่างเข้าไปเบิ่งในสวน สวนญาติพี่น้องกันนี่ล่ะ อ๋อ จนเฒ่าเนาะ นี่ติล่ะ ลูกเป่งๆ เลย เผาะหนังนะคะ โอ้ย ให้พี่น้อง โอ้ย พอละเบื่อ <laughs> ยุงป่านี่ <laughs> ดุคือเก่าละจ้ะ ป่าที่เคยเก็บเห็ด โอ้ย นี่ เยอะมาก ป่าที่เคยเก็บเห็ดดิน เห็ดแดงหั้นเนาะ อ๋อ มึงติล่ะพี่น้อง เผาะหนังนะคะ โอ้ย ลูกบักเป่งเป่งเลย โอ้ย คุณยุงกะ เอาในเถาะจักบาท กัดดิฉันขนาด หามีดเขี่ยก่อนพี่น้อง โอ้ย ถือกล้องมือเดียว กล้องมันอันนั้นนะ กล้องใหม่เนาะ บ่ชินมือ เพราะว่าปกติก็ใช้แต่ซัมซุง เปลี่ยนมาใช้วีโว่ เพิ่นบ่อันนั้น เพิ่นบ่มีกันสั่นในโตนะ บ่คือซัมซุง ซัมซุงเพิ่นมีกันสั่นในโตเด้ ไอ้เฮาถ่ายมือบ่นิ่งอยู่แล้ว ก็เลยแฮงไปใหญ่ ซัมซุงเพิ่นก็ยังมีแนวบังคับ โอ้โห นี่พี่น้อง สองดอก อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สองดอกพุ่น สี่นะคะ โอ้ย หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง ปาด กลับไปเอากระต่าก่อน เนี่ย เก็บมาได้ ร่วมกัน ไป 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 ปาด พี่น้อง ไม่อยากจะพากย์ ไส้เห็ดหมดเลยนะคะ ป๊าด เป็นคู่อยู่ โอ้ย พี่น้องเด้ มือจกเอานะคะ มือจกเอา โอ้ย เป็นหน่วยใหญ่ๆ โอ้ย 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 จักสิฮ้องเพลงอีหยังอีกแล้วค่ะ พุ้น ฝังอยู่ในดิน ม่วนเด้ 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 นี่นะคะ เห็ดเผาะที่เราได้วันนี้ แต่ลูกใหญ่ๆ เป้งๆ เลย ประมาณ 2 ขีด 3 ขีดนี่ล่ะจ้ะ บ่น่าสิเกินนั้น เผาะหนังนะคะ ที่เราเก็บวันนี้ ก็บ่ได้หลายคือปีที่แล้ว มันได้เป็นโลพุ้นเด้ค่ะ ปีนี้เพิ่นออกบ่หลายเนาะจ้ะ เห็ดต่างๆ ออกบ่หลายค่ะ ออกอย่างละนิดละหน่อยเนาะ ก็เก็บพอได้ม่วนๆ นี่ล่ะ พอได้กินเจ้าของเนาะ บ่ได้ซื้อบ่ได้ขาย